ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดป่า เหล็กไหลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้ มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดฝากวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางตัวเลข ของหลวงปู่เพิ่น เขามานี่บ่แม่นน้อยๆงวดครับมีงวดรูดงวดเดียวงวดที่ผ่านมา งวดนี้ ปู่ว่าจังใดก็บ่ให้หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทาง สิออกมารูปแบบใดเป็นจังใดมาจังใดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮาสิไปเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางมาไกลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อยบ่ทันเศร้าเศร้าเศร้าเมื่อยอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไกลหลาย มื้อนี้และสินำพาทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทาง เข้ามานี่เจ็ดงวดงวดที่แปด กำลังสิเข้านี่แหละครับงวดถือว่าถ้ามันงวดเมื่อกี้เข้าก็เป็นงวดที่แปดแต่ว่างวดเมื่อกี้บ่เข้าก็เลยมาเป็นงวดที่แปดงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขและแนวทางหลวงปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านใดเข้ามาแล้วพี่น้องขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ไปพี่น้องเบาหลายสียายห่างสีน้ำผ้าทุกท่านกลับไปกราบนมัสการหลวงปู่นกหลานครับพี่น้องเชิญครับ
เหรอครับปู่
ใช่ใช่ใช่บูชาเพิ่นเนี่ย
โอ
บูชาเห้ล็กไหลเพิ่น
ครับ
อืมปู่บูชา ใส่ดอกบัวพร้อมบ่ค่ะเพิ่นมักบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น แม่นดอกบัวบูชาเรา
วันนี้วันพระด้วยนะครับปู่เนาะ
อืม
อืม
บูชาเรา
งามเนาะค่ะผู้ชายก็ได้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นธาตุกายสิทธิ์
ค่ะ
เป็นค่ากายสิทธิ์นั่นล่ะ
ครับ
อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่เป็นจั่งใดค่ะโรงครัวไปฮอดไสแล้วค่ะปู่
เดี๋ยวหลวงปู่กำลังสิขุดอ่าเทริมเทเสาขึ้นเนาะหินพึ่งพึ่งถมหินแล้วมันฝนตก
อืม
ครับ
หินหินพึ่งถมแล้วแล้ว
ค่ะ
โอ้
ยี่ยี่สิบหกคันก็สี่ร้อยห้าสิบคันหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
แล้วแล้ว
อ
ถมหินแล้วแล้วยี่สิบหกคัน
ืม
อืม
รอให้ดินแห้งอีก
ครับ
รอดินแห้งหน่อยนึงเดี๋ยวปู่จะขุดหลุมเทคานตั้งเสาบัดนี้
แก่น
ครับ
อืมหลวงปู่ที่
อืมค่อยไปเนาะค่ะปู่
อ่าคอยเฮ็ดไปเอา
ปัจ
ตามแห้งบุญเฮานี่
ครับ
ค่ะ
ล่ะเนาะ
ปัจจัยก็มาจากอ่า
อืม
การ
จากเอฟ
บูชาบูชา
บูชาจักจั่น
จากบูชาจักรจันทร์นี่ล่ะปัจจัยช่วยหลวงปู่น่ะ
ครับโอ้
นี่แหละจากการบูชาจักรจันทร์
คือ ปู่สร้างเนาะปู่ก็เลย
อืม
แม่น
มาให้บูชาเป็น
ปกติปู่ก็บ่ได้เอามาบูชาเด้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าหายากเนาะค่ะปู่
มันหายากปู่บ่ใครให้บูชามันหายาก
ครับ
อืม
ส่วนมากปู่เพิ่นจะให้เฉพาะคนที่มาทำบุญนำจั่งซี้นะ
อืมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ
เพราะว่าหายาก
แม่น
ครับปู่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นค่าปูนเนาะค่าหินอ่าค่าทรายไปค่าบล็อกเนาะเอ่อ
ค่ะ
ครับ
เอ่อค่าเสาซอยหลวงปู่ไปจังซี่ดีกว่า
ครับผม
อ่าจะถือว่าเป็นการบูชาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยวัดสร้างโรงครัววัดเนาะ
ช่วยวัดสร้างโรงครัวค่ะ
เออโรงครัววัดเฮา
ครับผม
อืมนั่นแหละนะ ถ้าได้ตัวเลขแล้วอะ เอฟ ซี มันไปถ่ายหม้องถมไว้ให้เบิ่งดอกถมหินแล้วแล้ว
ครับ
อืมค่ะแต่ว่าตัวเลขปู่ก็ได้มาแล้วพี่น้อง
อืม
เพิ่นก็ให้ ปู่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ตัวเลข
แม่
ตัวเลขนี่เป็นเลขอ่าเป็นเลขสูตรหรือเลขคำนวณหรือเลขฝันครับปู่
เพิ่นมานิมิตนะมานิมิตหลวงปู่น่ะคล้ายๆเลขฝันนั่นล่ะมัน
อืม
ครับ
ค่ะ
คับลายคับคับค่ามันบางทีมันลืมเนี่ยก็อ่าจำบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
จ้า
ครับผม
ตามอยู่ไขมันลืมๆเนี่ยก็เลยคือก็มาเขียนขึ้นไว้ให้น่ะนะ
อ
ครับ
จำจำความฝันคร่าวๆเพิ่นเพิ่นเข้ามาหลายรอบก็เลยเขียนไว้น่ะ
ืม
โอ
ค่ะ
อืมหลวง้ปู่เลยเข้ามาเขียนไว้ให้ลูกหลาน
อืมก็เลยเขียนไว้
ครับ
แม่น
คือจำได้ก็เขียนจำได้ก็เขียนงี้แหละครับปู่
เออ เออเพิ่น เออเพิ่นเข้ามานิมิตหลายหลายเที่ยคือเขามาหลายเที่ยถามเราอยู่แล้วเขามานิมิต
อืม จ้าค่ะ
ครับ
อืมนั่นล่ะ
คือแล้ว
อืม
อืม
แต่โชคลาภไผสิได้เนาะค่ะปู่
แม่นๆเป็นเป็นแนวทางลูกหลานเนาะร่วมสร้าง
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง
ครับ
โรงครัวนำกัน
ครับ
ค่ะ
เอา
ครับ
ค่ะ สั่งผู้ใดอยาก
ใครแบบบุ
ซอยสร้างโรงครัวก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะ
อืม
ครับ
บัดนี้สิพาไปเบิ่งหม่องเฮ็ดโรงครัวก่อนเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ติดตามนำเนี่ยเบิกทรัพย์เพิ่นเนาะติดตามเบิกทรัพย์เฮา
ครับ
เอาไปเบิ่งโรงทายอันโรงครัวให้พี่น้องได้เห็นกันก่อนพี่น้อง
อืม อ่า อืมเดี๋ยวขึ้นเสา
พายุมาค่ะพี่น้องก็เลยโรงครัวหาย
โอ้อันนี้เป็นจักจั่นเลไลนะครับปู่
ใช่ใช่ใช่เป็น
มี
ต่อต่อเงินนี่ล่ะ
มีคาถากำกับให้พร้อมใช่ไหมครับ
พ่อแม่มีคาถาพร้อม
ใช่ไหมอาจารย์แหล่
อืม
หึ
นี่ครับ
แม่นครับ
อันนี้แมงคา
มาค่า
คือวันนั้นผมได้ไปตัวหนึ่ง
แม่นค่า เหรอ
ครับ มี เอฟ ซี สั่งปรากฏว่า เอฟ ซี อ่าเปลี่ยนแผน ผมก็เลยเอาไว้เองเลยถูกหวยเลย
อ๋อ
เราเลยถือหวยเลย
<laughs> นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
แมง
ความเชื่อส่วนบุคคลนี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แมงค่าพี่น้อง
แม่น
ก็อาจจะมีส่วนนะ
มันหายากปลาหนึ่งมันหายากไม่ค่อยมี
แม่นครับ
ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอจริง
แมงค่าครับพี่น้อง
อืม
นี่แมงค่าพี่น้อง
ป่าหนึ่งเนี่ย เราจะเจอ
สักคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
มีแค่อ่าผัวเมียเพิ่นน่ะคู่หนึ่งพูดเป็นความเชื่อเนาะ
ทำไมต้องเรียกว่าแมงคาครับปู่
ครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นของเมตตามหานิยมมันมันทำได้หลายอย่างคำว่าเมตตามหานิยมน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ดูดทรัพย์ดูดเงินอะไรว่าคุ้มครอง
เงินเข้ามาแล้วค่าใจแดพี่น้องออก
ปกป้องเราเออเงิน เออเงินเข้ามาก็
โอ
บ่ได้เลย
สิค่าไว้
้
จังซี่นะ
ถ้าเงินเข้ามานี่คาไว้เลย ไม่ให้ออก
ค่า
บ่ได้
นะครับปู่
ก็ออกออกอยู่บ่แฮ่งสิบ่ออกหลาย
จกเลยล่ะพี่น้อง
ครับ
อืมนั่นล่ะ
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
แต่ว่าอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
เอาแมงคา
เอฟ ซี นี่เป็นจักจั่นมหาเสน่ห์พี่น้องตะ
อืม
เอาพวกเสื้อบุคคลเนาะไอ้ผมจะบอกสู่ฟังครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี อันนี้เป็นตระกูลเดียวกับกาฝากรักตระกูลเดียวกับกาฝากรักกาฝากมะยมส่วนหลายคนค้าขายเขาจะเอาไปไว้ติดกระเป๋าติดนั่นไว้พี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าแอดเองพออยากขึ้นข้อหมดแล้วพี่น้อง
ครับ อืม
ของหายากเลยพี่น้องบ่พอกันง่ายๆเด้อครับ แอดเองกับพ่อโดนแล้วพี่น้อง
ครับเพิ่งได้มาเจอกับปู่นี่แหละครับ
เขาก็มา แม่นเขาก็มาเห็นอยู่น้ำปูนี่แหละครับพี่น้อง
ผม ผมเคยไปขุดครั้งหนึ่งเกิดมาเพิ่งเคยไปขุดเนี่ยครับขุดเจอแบบนี้เลยครับ ก็เลยว่า ยายเขาหลอกเราได้ก็เลยลองไปขุดดูปรากฏว่า
แล่นไหมพี่น้อง
เห็นจริงๆครับ ผมก็ยังงงอยู่ทำไมจักรจันทร์ไปอยู่ใต้ดินนะนะ
จักจะ จักรจันทร์นี่ดีมิเอ้าพี่น้องบ่แม่นว่าจังซั่นเด้ถ้าแม่นถือตัวขังๆอีหลี
อ่า
ขุดเข้าไปจับหางได้อยู่นี่พี่น้องหลุดเด้
อืม
เรียนลง
แล่นลงเด้พี่น้อง
ครับ
แล่นลงเด้
ก็คือความหมายเป็นเมตตามหานิยมนะครับปู่มี
แม่นครับ
แม่นแม่นแม่น
เอฟซี มี เอฟ ซี ถามมาว่าสรรพคุณเป็นแบบไหนนะฮะ
อืมเดี๋ยวก็
ครับเป็นเมตตามหานิยมใช่ไหมครับปู่
เป็นเมตตามหานิยมอืมเป็นความเชื่อก็
ครับ อืม
นี่
เพิ่นเพิ่นเรียกทรัพย์เราได้พร้อม
ครับ
ครับ
เพิ่นเรียกทรัพย์เราได้ครอบครองเพิ่นเรียกทรัพย์นำจังซี้นะ
ครับผม
นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ
เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งชัดๆพี่น้อง
อืม
ครับ
อืม
ไม่ใช่จักจั่นจริงๆนะพี่น้องแต่ว่าเป็นเอาง่ายๆว่าบ้านเฮาน่ะหาบ่มีหรอกครับเพราะเอิ้นหวานจักจั่น
เป็นว่านจักรจันทร์
แม่นหวานจักจั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไม่ใช่ตัวจักจั่นนะครับเว้าให้เว้าเว้ากันให้เข้าใจนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหวาน สรรพคุณนี่ผมบอกได้เลยโอ้สุดยอดครับพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้แต่ว่าสำหรับอาจารย์แหล่สัมผัสมาแล้วก็โอ้โธ่พี่น้อง
แมนอีหลี
หายาก ตะกี้เห็นอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากอีหลี
อืม
อาจารย์แหล่ขึ้นข้ออยากขึ้นข้อพุ่นล่ะครับ
ขึ้นดู
บ่ขึ้นขึ้นบ่ได้ค่าสอยครับพี่น้อง แต่ว่าตัวเพิ่นอาจารย์เพิ่นปิดทองไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง เพิ่นปิดทองไว้ให้เรียบร้อย แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากได้
ครับ
ก็ ติดต่อมาทางแอดมินก็ได้พี่น้อง พระอาจารย์หลวงปู่เพิ่น ล่มพัดพี่น้องหอบศาลาเพิ่นหนี
ครับก็เลยอยาก
ศาลา
โรงครัว
จะสร้าง
ลงสันลงครัวเพิ่นหนีพี่น้อง
อืมบ่มีโรงครัว
ก็เลยอยากจะสร้าง
จะสร้าง
แม่นครับก็เลย
นะครับเนาะ
โรงครัวมันบ่มี
จะสั่ง
ครับ
มาเมื่อกี้ฝนลงเบิ่งหึมหำหึมหำเลยพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
มายามใดตกยามนั้น
<laughs>
เดินทางมาทางไกลพี่น้องมาบ่ทันได้เซาเมื่อยครับมาฮอดก็เมื่อยก็เลย พากัน นั่นให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นซะก่อน
ครับ ก็มีเก้าเจ็ดแปดสองอะไรเก้าสาม
เก้าเจ็ดแปด
สามหกแปด
สองเก้าสาม
ครับ
หกสามแปด เอ้ยสามหกแปด
อุ้ย
ลงหน้าลงหลังนะมีคนเมื่อยพี่เสียพี่น้องหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
ปู่วงกลมให้อยู่นะครับไอตัวที่ปู่เน้นนะครับเนาะ
เมืองเกลืองเลยพี่น้อง
แม่นแม่น
ครับ
หนึ่งสาม
ครับ เลขสามตัว ก็มี
ครับ
งวดอ่างวดก่อนไอ้งวดศูนย์หนึ่งสองก็แตกอยู่สามนะครับแต่แต่ว่างวดเมื่อกี้หลุดครับผมหลุดหลุด
แม่นครับ ถ้าบ่แม่นถ้าถ้าเมื่อกี้บ่หลุดเป็นงวดที่แปด
เอาใหม่ ครับ
ห้องก็รุดงวดเดียว
เพิ่งเพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับผม
แม่นครับ
คือเลขสามตัวปู่จะเน้นนะจะเน้นแต่เลขสามตัวนะที่ที่วัดปู่เหล็กไหลเนี่ยครับ
ใช่ ใช่
ครับ
สามตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหมุนเอา
ครับ ก็มีอยู่สามคู่นะครับเลขสามตัวนะครับเนาะมีเก้าเจ็ดแปดสองเก้าสามสามหกแปด เป็นเลข อ่า นิมิตเหรอครับปู่เลขเลข
แม่นแม่นแม่นหลวงปู่นิมิตเนาะ
ครับ
อืมก็ขึ้นมาเขียนไว้เพิ่นมาบอกขึ้นเขามาสามเที่ยขึ้นมาเขียนไว้น่ะ
ครับ
ครับ
อืมตัวนี้มักที่สุดหลวงปู่น่ะ
อืม
รักตัวนี้ว่าง่ายๆโลดอืม
ครับ
ก็เลยวงไว้ให้
เพิ่นหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังสิสร้างพี่น้องกำลังสร้างโรงฉันโรงครัว หอบลงทุ่งนาไปพี่น้อง
อืม
มาหาหลวงปู่เทื่อหนึ่งพู้นกองออยอยู่กลางทุ่งนาพู้นพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เลย ได้มาถ่ายความเคลื่อนไหวว่าหลวงปู่เพิ่นถมดินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพียงแต่ว่าเสาบ่ทันมี
ครับ
สังกะสีบ่ทันมาปูนก็บ่ทันเห็น
ครับผม
มื้อนี้ก็เลย มาหาพี่น้องพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาตัวเลขและแนวทางไปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนำไหนๆก็ได้มาแล้ว
ครับผม ครับก็
เดินทาง
มาได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจักจั่นนะครับว่า
แม่นครับ
ที่มาที่ไปเป็นแบบไหนแล้วก็สรรพคุณเป็นยังไงนะครับ
แม่นแม่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แต่ความศรัทธา
แม่น
ส่วนดำๆนี้ก็คือเป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ
แม่นครับ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะครับเนาะ
แม่น
ถ้าสำหรับคนที่เชื่อนะครับ
แม่น
สำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเราเราเคารพของสิทธิ์
บ่เป็นหยัง สิทธิ์แต่ละบุค
ของทุกท่าน นะครับ
แม่นแม่น ความเชื่อแต่ละบุคคลเด้อพี่น้อง
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
โปรดใช้จักรยานหน่อยหนึ่งครับ
อืม
อืม
แม่นพิจารณาเอาลูกหลานเอ้ย
ครับ
ครับ
ผู้ใดศรัทธาหยังก็ได้อันนั้นล่ะเนาะแต่เฮาศรัทธาก็เกิดเป็นบารมี
ครับ แม่นครับ
ครับ
นั่นล่ะ
ถ้าอยู่ที่เราศรัทธานะครับเนาะ
แม่น
ก้อนหินก็
แม่นแม่น
แม่น
สามารถเราศรัทธาก็มีอิทธิฤทธิ์ได้เหมือนกัน
มันเป็น ใช่ใช่ใช่
ก้อนหินก้อนหนึ่งพี่น้อง
อ่า
ถ้าเรามีความศรัทธาเราสามารถเอาขึ้นข้อแขนได้
อืมแม่น
ครับ เป็นความศรัทธาความเชื่อนะครับ
แต่ความเชื่อ แม่นครับ
ก็ทางช่องก็ไม่ได้ให้มางมงายนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
แม่นแม่นแม่น
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แม่นแม่นครับ
ตัวเลขก็เป็นแนวทาง
ครับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับปู่คือปู่ สร้างโรงครัวนะครับผมก็เลย อ่าอยากจะ บอกข่าวอย่างนี้นะ
หาทุนร่วม
อ่าใช่บอกบอกข่าว
ช่วยกันพี่น้องช่วยกันเฮ็ดบุญ
บอก
ครับ
สายบุญเฮาเนาะคนละ
ครับ
แม่นบุญเพิ่น
บาทสองบาทเนาะซอยกันห้าบาท
เอาง่ายๆว่าแจ้งข่าวสายบุญ
แจ้งข่าว
แจ้งข่าว
ครับ
แจ้งข่าวสายบุญเนาะพี่น้องว่าศาลาปูนลงทุ่งนาไปแล้ว
ก็เลย ครับผมก็เลยมีจักจั่นนะครับเป็นอ่าเป็น
เอาฝากลูกหลาน
ครับ
เป็นของฝากนะครับปู่
ครับ
นะครับเนาะ
แม่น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 
สำหรับผู้ร่วมบุญ
ครับสำหรับคนที่ร่วมบุญนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แจ้งข่าวด่วนครับพี่น้องศาลา
ไปทางแอดมินเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ลงครัวปูลงกลางลงศาลาไปแล้ว
ครับ ลงลงนะลง
ลง
ลงหน้า
เอ้ยลงทุ่งนาไปแล้ว
ลงลงหน้าไปแล้วของปู่ลงหน้าแล้วบ่มีแล้ว บ่มีลงครัวแล้ว
ไม่มีลงครัวนะครับ
เออ ลง
หอบไปอย่างนี้หอบหอบลงครัวไปได้พี่น้อง
โอ้
คือปู่ได้ทั้ง
พายุเนาะ
ครับ
แนวทางได้ทั้งได้บูชาจักจั่นนะครับเนาะ
ครับ
ก็คือสองสองเด้งสองเด้ง
แม่น
อืม
นะครับผม
เอา
เผื่อมีโชคมีลาภกับปู่เนาะ
เอา เอาสั้นนะลูกหลานเนาะ
แม่นครับ ครับ
ครับ
ปู่ก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะลูกหลานพิจารณาเอา
ครับ
เด้อพิจารณาเอา
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเป็นตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ขอฝากด้วยนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนใกล้มือใจเว้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่อง ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ สวัสดีงามๆครับพี่น้องขอบารมีผู้เล็กหลายจง อำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีชัยสำหรับอาจารย์แหล่คลิปนี้สิเข้ากล่าวคำว่าสวัสดีงามๆครับ